เล็กคนสวย
งามงาม สวยนะคะสวย
ค่ะ
สวยทุกวัน
สวยทุกวันแต่วันนี้ใส่เสื้อสีเหลืองสวยสวยค่ะ
แต่วันนี้ใส่เสื้อสีเหลืองหน่อย
เข้ากับผิวพอดีเลย
ใช่ค่ะ เอามาตามความฝันตาม แนวทางของพี่เล็ก
จ้า
ฝันดีเพราะค่ะในงวดนี้
ก็ไม่รู้ว่าฝันดีหรือไม่ดีแต่ก็คิดว่าน่าจะฝันดีอยู่หรอก
ได้เงิน
เผื่อถูกเนาะ
จ้า
แหละ ก็พอได้ใช้นู่นใช้นี่เอาไปเสริมสวยก็ได้ตัว
ค่ะ ค่ะ
เนาะเฮ็ดหยังก็ได้ล่ะค่ะ
เนาะ
เนาะ
เด็กก็เลย
น่าจะมีเงินแล้ว
ทำบุญ
ว่าสิซื้อ
ซื้อตัวไหนอ่ะเจน
คือใน ก็ซื้อน้ำเพิ่นนั่นแหละเพราะว่าเพิ่นผู้ให้เลขเนาะเฮากับผู้ลูกน้อง
ซื้อจะซื้อ
ฝันว่าจังไดเดี๋ยว
ตั้ม
ค่ะ
ฝันว่าจังไหนเนาะเอ้ยท่านได้เว้าด้วยนี่
มันจำบ่ได้แม้ความฝันน่ะแต่ก็รู้สึกว่าฝันดีอยู่
บ่
จ้า แต่รู้สึกว่าฝันดีอยู่น่าจะถูกเลขอยู่งวดนี้
อืมฝันดี
น่าจะถูกเยอะ
น่าจะถูกเยอะอ๋อ
น้อยเยอะ
เยอะอีกโอ้
ซื้อเยอะก็ถูกเยอะเนาะถ้าซื้อน้อยก็ถูกน้อย
จ้า พูดน้อยจ้า
จ้า
ว่าจะเอาผัวไปขายเนี่ยจะซื้อเลข
เจมีผัวแล้ววะ
พูดไปนานๆก่อน
ไป
ยังไม่มีก็จะหาแล้วจะขายเลย
อ่า
ขาย
เผื่อมีคนซื้อก็จะเอามาซื้อเลขพอได้รวย
จ้ะ
โอ้ตายเลยเลขนี่
ทั้งโสดทั้งสวย
เมื่อเช้าไปถวายดอกไม้มา
ค่ะ
ไปค่ะไปกับยายแอนแกไป
อ๋อไปกับพี่นา
ใช่ ก็ซื้อดอก ดาวเรืองเนาะไปถวาย ก็คิดว่าเราก็ต้องให้อยู่เลยถ้าไปหาแกยังไงแกก็ให้แหละหลวงปู่นะแก
จะอธิษฐานว่ายังไงคะนี่
ก็
ขอปู่
ขอโชคขอลาภนั่นแหละก็ขอเหมือนเดิมนั่นแหละขอโชคขอลาภให้ลูกได้มีเงินมีทองอะไรก็ว่าไปเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจมันแย่ประชาชนไม่มีเงินกัน
ใช่ค่ะ
จ้า
ก็ ให้ได้บ้างอันนี้นะ
จ้ะ
ค่ะ
ขอโชคขอลาภกับปู่เนาะ
ถ้าหลวงปู่ไม่ช่วยใครจะช่วยเนาะ
จ้ะ
จ้า
ก็
แต่หลวงปู่แกก็ช่วย ตลอดเนาะ
แกช่วยตลอดนะแกให้ถ้าคนไหนมีโชคก็ได้ทุกคน
ครับ
จ้ะ
อืมจ้า
เหมือนกับว่าเข้าดวงมันขึ้นมันก็จะได้ไง
จ้า
จ้ะ
แต่ถ้าคนไหนดวงเขาไม่มี แกให้แต่ก็มันก็ซื้อมันก็ไม่ซื้อมันก็ไม่ชอบอะนะ
อืมใช่ใช่ค่ะ
จ้า
นั่นแหละ
อยู่ที่ดวงด้วย
มันอยู่ที่ดวงเราด้วยเนาะ
แล้วก็บุญวาสนา
ใช่
จ้ะ
แกคิดดูว่าจากที่เราไม่เคยซื้อเลขนะเนี่ยเราสามจะสองงวดแล้วเราซื้อเนี่ยเราก็ถูกมาสองงวดแล้ว
ถูกมาสองงวดแล้ว
ถูกติดกันเลยเนาะ
ในงวดที่สาม
จ้า
วันนี้งวดที่สาม
เราคิดว่ายังไงมันก็ต้องถูก
งวดนี้อ่ะ
จ้า
คิดว่ายังไงก็ต้องถูกอีก
ก็ต้องถูกอ่ะน่าจะถูก
ถูกเยอะด้วย
แล้วถูกเยอะด้วยเจนาบอกถูกเยอะด้วยวันนี้
จะ ซื้อพอหนักๆหน่อยพอให้มัน
เจเล็ก
จากที่
งวดที่แล้วเรารู้อยู่ว่าจะออกแต่ว่าเราก็ไม่ได้ซื้อเยอะเราก็
ดวงมีแค่นั้นนะ
เราก็คิดว่าดวงมีแค่นั้นแต่ว่า เดือนนี้น่าจะเน้นๆหน่อยนึงเนาะ
อ่ะเน้นเน้นเน้นตัวไหนเนาะไปอ่ะ
กันนี่แหละเลขเหมือนเขานี่แหละ
เอามันเขาว่าสันว่า
ตัวใหญ่ๆเลยเจ๊
เนาะ
ไปน้ำกันเนาะค่ะเนาะเนาะ
นี่เราจะซื้ออย่างนี้เหมือนกัน
อืม
แล้วก็
แสดงว่าจำลายแม่นเลยก็นี่
จำได้ ว่า
ดอกพันบาน
แล้วเลขมันก็ไม่เยอะด้วยนะมีแค่นี้เองนะเลขอ่ะ
จ้าใช่มีสองตัว
หางเดียวครับหางเดียว
ตัดให้ทุกตัวเนาะเหมือนกันนะคะ
เป็นการแบ่งปันนะครับ
ก็แบ่งปันคนไหน
เจเล็กก็
ค่ะแบ่งปัน
เขา ทุกข์ยากก็ให้เขาคลายทุกข์บ้างเนาะ
จ้าใช่
ค่ะ
เนาะแบ่งปันกัน
ค่ะโอ้ดีมากเลยพี่จ้า
ช่วยกัน
จริงๆ
ค่ะ
เพราะว่า
คือบางทีเราก็มี
นั่นแหละก็
แบ่งกันไปนะครับ
ค่ะ
สงสารเขาเนาะมันขนาดเรายังขนาดนี้แล้วคนอื่นเขาจะขนาดไหนคิดดู
ค่ะ
จ้าเดี๋ยว
ค่ะ
เนาะ
พี่อยู่นิ่งๆกันจ้ะแป๊บหนึ่งเพราะว่าหลายช่องมากนะคะ
นั่นแหละ คิดดูขนาดเราไม่เคยอดเงินใช้เราก็ยังอดเลย
ค่ะแบ่งปันแบ่งปันค่ะ
จ้า
แล้วคนที่เขาไม่มีทำงานรายวันน่ะ
จ้า
รายเดือนน่ะกว่าจะสิ้นเดือนน่ะ
จ้าเดี๋ยวพี่หันไปทางนู้นช่องนู้นบ้างนะคะ
นั่นแหละกว่าจะสิ้นเดือนน่ะคิดดูว่ามันขนาดไหนอย่างน้อยมันจะมีความหวัง
จ้า
ครับตัวแรกก็จะเป็น
กับเลขนี่แหละ
ใช่ค่ะ
550 นะครับ
นั่นแหละ
ก
ตัดมาเป็น็ 2ตัวก็50 05 แล้วก็ 55นะครับ
อาศัยขอปู่ด้วยนะพี่เนาะบารมีปู่ขอ
จ้าหลวงปู่ ท่านก็จะช่วยเลยท่านจะได้เรื่องลือไปอีก
จ้ะ
ค่ะ
นั่นแหละ
ท่านให้แม่นเนาะ
จ้าท่านให้แม่นตลอด
หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินเทวดาพื้นดิน
ฉันก็
550 505นะครับ
เจ้าแห่งโชคลาภเนาะหลวงปู่นี่
จ้า
แต่ถ้าหลวงปู่สวงนานหรือยังครับเจเล็กนะครับ
นั่นแหละนะ โอ้โหตั้งแต่เป็นสาวผุ่น
ถ้าจะเป็นสาวบอก
จ้าตั้งแต่เป็นสาวผุ่นเพียงแต่ว่าบ่ค่อยได้ไปหาเราซื่อๆคือ มันยากเนาะมันมีงานมีภาระเฮาก็บ่ค่อยได้ไป
ตอนนั้นหลวงปู่ยังไม่ละสังขารหรือละ
ยัง
เคยเห็นไหมตอนที่ท่าน
เห็นสิท่านมาจับแขนเฮาอยู่
แม่นบอก
มันดึงแขนเฮาไว้อยู่เฮาสิไปเฮือนเรามาดึงแขนเฮาไว้บ่ให้ไป
อ๋อ เราดึงเลยบอก
ดึงไว้เลยไหมเฮาเป็นสาวไหมเฮาย่านจนว่า
อืม
แล้วทีนี้มียายสองคนบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอก ถ้าแสดงว่านางน่ะมีโชคแล้วท่านถึงดึงมือไว้เพราะปกติท่านจะไม่ดึงมือใครท่านจะไม่จับใคร
อืม ค่ะ
เพราะท่านเป็นพระเนาะ
จ้ะ
จ้ะ
แต่พอเขาจะไปแล้วจับแขนเขาไว้เลยแบบนี้ดึงเขาไว้เลยสินะ
จ้ะ
ไม่ให้ไปดึงไว้แน่นด้วยนะ
อืม
เขาจะไปก็ไปบ่ได้
อืม
เขาก็ญาติเนาะเอาพระเข้ามาจับแขนคนเขาว่าฉันผู้หญิงเนาะคน
สมัยก่อนเนาะค่ะเนาะ
สมัยก่อน
แต่ก่อน
จ้ะสมัยก่อน
แต่เราไม่รู้ว่าท่านดังหรือไม่ดังยังไงนะเพราะเรายังเป็นเด็กอยู่เป็นสาวอยู่ห้องบ่ค่อยรู้เรื่องนี่นะ
จ้ะใช่ พอท่านละแล้วมาดังเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละตอนนั้นก็ดังแต่ว่าเราไม่รู้เราเป็นเด็กนะแบบไม่ได้คิดเรื่องหวยเท่าไหร่หรอก
จ้ะ อืม
แต่อยู่ดีๆทำไมไม่รู้ถึงได้ไปนะขี่มอไซค์ไป
อืม
ไปก็ไปเห็นพอดีนั่นแหละ ข้างทางอ่ะ
อืม
ก็เลยไปขอเลขอยู่กระโงกแถวกระโงก
ข้างทางที่ไหนเนาะบัดนี้
โอ้แถวกระโงก
โอ้แถว
อยู่ในกระท่อมข้างทาง
กระท่อมกระท่อมสูงไหมคะ
ก็ขนาดนี้ความสูง
นั่นแหละกระท่อมสูงบ้านจบก
แล้วเท่ากับนาง
แม่นบ่
นั่นแหละ แล้วเขาก็มีคนผู้หญิงสองคนคนแก่แก่เขาก็ไปทำกับข้าวให้กินตอนเย็นนะ
อืม
เพราะปกติคนเรากินก็กินกับถ้วยกับอย่างแต่เราง่วมถ้วยกินกับแป้ง
เนาะ
แล้วก็กำมือ
อืม จ้ะ
พอกำมือกินก็กินเนาะกินข้าวอย่างเงี้ย
จ้ะ
แกงเทขาวก้อนแล้วก็เทแกง
ใจ
ลาบใส่ผืนเลยผืนกระดาษก็เสียแต่ก็มือกับกิน
โอ้แล้วก็ยุบกิน อืม
คนเขาก็ตีเลขว่า95ไงเขาก็ถูกไงแต่เราไม่รู้เลขหรอก
นั่นแหละปริศนาของปู่ใช่ไหมคะ
ไม่รู้เรื่อง นั่นแหละเขาก็ถูกกัน
ครับ
น่าเสียดายที่แกไปไวผลเนาะ
จ้ะ
ถึงแกไม่ไปไวเราก็ไม่รู้อีกนั่นแหละเพราะเรามันไม่เล่นเลขนะเรา
ใช่ จ้ะ
เนี่ยมาได้เพราะว่ายายแกไปประจำ
อืม
แกก็เลยลองซื้อตามแกว่า คือถูกคืออย่างแท้ช่วงนี้นี่ไปเอาเลขก่อนไปยายแอนพาไปหาหลวงปู่เนี่ยก็ไปนั่นแหละเลยได้เนี่ย อุ้ยถ้าไม่ไปนะก็ไม่ได้นะเนี่ยดีแล้วเนี่ยต่อไปจะกลายเป็นคนเล่นเลขแล้ว
ค่ะ
<laughs> จากที่ไม่เคยซื้อเลขมา
แล้วก็ถูก
4-5 ปีไม่ซื้อเลย
จากที่จะไม่เคยซื้อแต่พอได้ซื้อ
เนี่ย
ที่
ถูก
ซื้อตลอดเลย
แรกว่าไม่เชื่อเนาะ
พอถูกแล้วก็เลย
ถูกตลอด
ที่แรกว่า
ก็คือ
เลย
ไม่เชื่อเนาะ
ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อคนเขาไปเขาได้ทุกคน
ไม่ตอนแรกที่พี่ว่าบ่ไปดอก จังสินะคันว่าไปก็สิได้จังสินะ
ก็คือ นั่นแหละก็เลยแบบว่าตัวเองไม่มีดวงคิดว่าตัวเองไม่มีดวงก็เลยไม่ไป
จ้ะ
แต่พอไปขนาดว่าไม่มีดวงยังได้เลย
จ้ะ
ถ้ามีดวงจะขนาดไหน
นั่นแหละขนาดตัวเองว่าไม่มีดวงนะไม่เคยซื้อเลขถูกแล้วไปยังได้โอ้ ถือว่าแม่นจริง
หนึ่งงวดสองงวดงวด
หลวงปู่เนี่ยแม่น
ๆสอง
นี้งวดที่
จริง
งวดงวดที่สาม
สามเนาะ อันนี้งวดนี้งวดที่สาม
งวดที่สามเนี่ย ก็ขอให้ถูกนั่นแหละขอให้ประชาชนได้กินบ้าง
ค่ะแบ่งปัน
จ้ะแบ่งปันเนาะพี่เนาะ
นั่นแหละนั่นแหละสงสารเขา
แบ่งปันแนวทาง
อืม
เงินหายากมากทุกวันนี้
หายากจริง
จากที่เราไม่เคยอดเงินเราก็มาอดเงิน
จ้ะ
ขนาดเราประหยัดแล้วมันก็ประหยัดไม่ได้เพราะรายได้มันน้อย
จ้ะใช้จ่ายเยอะ
แต่ก่อนขายของก็ขายดีไม่ว่าจะทำอะไรเศรษฐกิจมันดีเนาะลูกค้าก็จะเยอะ
จ้ะ ใช่ค่ะ
แต่พอมาเศรษฐกิจแย่คนเขาก็อยากกินแต่เขาไม่มีเงินมากินไงเขาก็มาไม่ได้
ค่ะ ใช่ค่ะก็เลยต้องแบ่งปันเนาะค่ะพี่เนาะ
นั่นแหละก็เลยแบ่งปันให้ บารมีหลวงปู่สวงเลยซอยประชาชน
จ้ะ
คนอื่นด้วย
จ้ะสาธุสาธุ
สาธุ
จ้าสาธุจ้า
จ้ะ แล้วให้พี่
สาธุ
สาธุ
นาเอาพี่เจ้เจ้เอามันเบิ่งอีกรอบนึงเทื่อนึงจ้ะ ให้ FC ได้เบิ่ง
เบิ่งเอาเด้อค่ะ
เอาเด้อนะครับ
ให้ FC ได้เบิ่งอีกเทื่อนึงรอบนึงเนาะ พี่นาแบ่งปันนะคะโอ้พี่นาเจเล็กนะคะ
เจเล็กแบ่งปันค่ะ
เล็กแบ่งปันนะครับ
ทั้งพี่นาแล้วก็พี่เล็กกันแหละ
จ้า
นั่นแหละ
เป็นร้าน
จะน้ำ
ใจ
ก๋วยเตี๋ยวอยู่ด้วยกัน
กัน
พี่นาเขาเป็น
นะครับ
เป็น
หัวหน้า เป็นอาจารย์เลขไง
อาจารย์เลขนะ
เราก็แค่พูดตาม
อ่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดดังมาเดี๋ยวเราจะไปเป็นลูกศิษย์
จ้า
เราจะไม่ขายแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยเราจะไปเป็นลูกศิษย์เดินตามดีกว่า
ไม่ขายก๋วยเตี๋ยวเรือใจดี
ใจดีใจบุญทำบุญทำ
จ้า
ใจบุญ
ทาน
จ้า
ก็เลยมีโชคทุกงวด
เดี๋ยวจะไป เก็บดอกบัวไปใส่หลวงปู่สวงเหมือนเดิมเนาะ
นั่นแหละแกทำบุญจริงๆแกไปวัดทุกวัน
จ้าให้พี่นาเอาพี่เล็กเนาะบอกพิกัด
ที่
ร้านก๋วยเตี๋ยวหน่อยค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ที่บ้านนาตำบล อะไรอีกอะ
นาตำบล
บ้านนาตำบล
บ้านนาตำบ
บ้านนาตำบล
อำเภอ
ลชัยพัฒนาบ่
ติดร้านยางปะยางช่างเมา
ตำบล
ถ้ามาเห็นร้านยางปะยางช่างเมาการยางก็ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเหมือนกัน
จ้า
ค่ะ
ติดกันเลย
ที่ไม่มีเงินก็กินได้นะครับเซ็นไว้ก่อนได้
ไม่มีเงินก็กินได้ค่ะถ้าพูดถูกใจให้กินฟรีค่ะ
โอ้ อันนี้พูดถึงใจอย่างในที่พักยัง เดี๋ยวในคนสวยนะครับ
จ้า
พูดถูกใจให้กินฟรีนะครับ
ให้กินฟรีเลย
จ้า วันนี้ก็
นะ ครับ
ไปพูดคุยเนาะ
ขอบคุณแนวทาง
จ้ะ
ค่ะ
กับเจเล็กมากเด้อนะครับ
ค่ะ
หลายคนหลายท่านก็เห็นเจเล็ก
ค่ะ
เจเล็กนะครับ
ไม่อยากให้เห็นเลยอายเขานะนี่ไม่
เจเล็กคนสวย
อืมมีแต่คนถามหาทั้งสอง
โอ้
นะครับ
แต่คนถา
คนเลย
โอ้ย
มหา FC ถา
จ้ะ
ครับว่าเห็นเจ๊เล็กก็เหมือนกับเห็นพี่นาเห็นพี่นาก็เหมือนกับเจอเจ๊
มหา
จ้ะ
เล็กนะครับ
จ้ะ
สายบุญด้วยกันนะครับ
สายบุญ
สายบุญ
ครับ
สายบุญ
สายบุญนะคะ
แวะมากินได้ก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะครับ
สายบุญสายทานค่ะ
สายบุญนะคะ
ลองมาชิมดูเนาะ
จ้ะ
จ้ะ
ไม่ถูกใจไม่ว่ากัน
ก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ดนะครับ
จ้า
กินไม่หมดอนุญาตให้ห่อกลับบ้านได้นะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับ
เนาะกินไม่หมดก็ห่อกลับบ้านได้
จ้ะสุดท้ายนี้นะคะขอขอบคุณ เจเล็กมากๆนะคะ
ค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ับ